วันนี้ผมจะมารีวิวนะครับ หลังจาก ใช้งานเจ้าตัว stethoscope นะครับ ผมสั่งมาเครื่องหนึ่งก็คือตัว Lester ตัวนี้นะครับ เขาบอกว่ามัน made in Germany นะครับ ตัวนี้เป็น stethoscope ที่ ใช้สำหรับผู้ใหญ่นะครับ เสร็จแล้วนะครับพอผมสั่งตัวนี้มาประมาณสัก 1 สัปดาห์นะครับ ผมได้ทดลองใช้เจ้าตัว stethoscope ตัวนี้นะครับ ผมก็รู้สึกว่ามัน diaphragm มันมีคุณภาพดีนะครับ เวลาเอามาฟังแล้วมัน ฟังได้คลื่นเสียงที่มีความละเอียดมากนะครับ ก็เลยถูกใจนะฮะพอถูกใจตัวนี้ คราวนี้ผมก็สั่งอีกตัวหนึ่งนะครับ เป็นตัวนี้ นะครับ ตัวนี้เป็นขนาดของ neonatal นะครับ หรือว่าขนาดของเด็กเล็ก รวมถึงเด็กอายุ 2 ขวบ 3 ขวบ ก็โอเคใช้ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูภายในกล่องว่ามันมีอะไรบ้างนะครับ ทั้ง 2 กล่องทั้ง สำหรับ เด็กตัวนี้นะครับ แล้วก็สำหรับ ผู้ใหญ่อันนี้ เริ่มเลยนะครับ ตัว stethoscope ตัวนี้นะครับ เขาเคลมว่าเขาผลิตอยู่ที่ประเทศเยอรมันนะครับ ดูจากตรงนี้ ซึ่งจะเป็นเหมือน ฉลากกำกับนะครับว่า เจ้าตัว stethoscope ตัวนี้หรือว่าหูฟังทางการแพทย์ยี่ห้อ Lester นะฮะผลิต ที่ เมืองยุงกิงเงินนะครับ ประเทศเยอรมนีนะครับ แล้วก็จะมีวันเดือนปีที่ผลิตนะครับ อยู่ในนี้ด้วย ก็คือวันที่ผลิตวันที่ 5 ปี 2021 นะครับ แล้วก็ หมดอายุ วันที่ เท่าไหร่ไม่ทราบนะครับ แต่ว่าเขาประมาณว่าปี 2026 นะฮะ ภายในกล่องนะครับ ทั้ง 2 ตัวก็จะประกอบไปด้วย เดี๋ยวผมแกะให้ดูนะครับ ตัวหนึ่งแกะเสร็จแล้วนะครับ ภายในกล่องนะฮะ ทั้ง 2 เครื่องนะครับ ก็จะมีถ้าของเด็กเขาก็จะมี stethoscope 1 อันนะครับ ตัว diaphragm ตัวนี้นะครับ เป็น diaphragm สำหรับเด็กนะครับ จะเห็นได้ว่าขนาดมันจะค่อนข้างเล็ก เปรียบเทียบกับของผู้ใหญ่นะครับ ตัวนี้นะครับ จะเห็นว่าขนาดมันค่อนข้างต่างกัน เดี๋ยวจะให้ดูใกล้นะครับ ฝั่งซ้ายมือผมเป็นขนาดของเด็กนะครับ ฝั่ง ขวามือผมเป็นขนาดของผู้ใหญ่นะฮะ ภายในกล่องนะครับ นอกจากชุดนี้ ที่เขาให้มานะครับ ก็จะมี หูฟัง ที่ให้ มาฟรีอีกนะครับ มันไม่โฟกัส ตัวนี้นะครับให้มาฟรีอีกอย่างละชุด นะครับ ทั้งของเด็กแล้วก็ของผู้ใหญ่ แล้วก็ส่วนของตัวนี้นะครับ ก็คือที่แขวน ก็จะมีป้ายชื่อกำกับตรงนี้ด้วยนะครับ ภายในกล่องนะครับ ทั้ง2ตัวไม่ว่าจะเป็นของ เด็กของผู้ใหญ่นะครับ ก็จะมี คู่มือการใช้งานนะครับ คู่มือ การใช้งาน ทีแรกผมเข้าใจว่าถ้าเป็นของที่ผลิตจากประเทศจีน มันก็ต้องมีภาษาจีนนะครับ ที่เป็นคู่มือการใช้งาน แต่ว่าตัวนี้ไม่มีภาษาจีนนะครับ ดังนั้นก็ ทำให้เชื่อได้ส่วนหนึ่งว่าของมันน่าจะผลิตอยู่ที่เยอรมันอย่างที่เขาว่าหรือเปล่านะครับ สังเกตจากคู่มือนะฮะ ตัวนี้จะเป็น แผ่นค่อนข้างใหญ่นะครับ ดูรายละเอียดของการใช้งานนะครับ เป็น ภาษาอังกฤษ ภาษาเยอรมัน ภาษาอิตาเลียน มีหลายภาษานะครับ รวมถึงภาษาสเปนนะครับ แต่ว่าไม่มีภาษาจีน ดังนั้น ก็คิดได้ว่าเขาคงไม่ได้ทำให้คนจีนขายใช้นะครับ หรือว่าสั่งส่งจำหน่ายที่ประเทศจีนนะครับ เพราะว่าไม่มีภาษาจีนเลย สำหรับ diapham นะครับ ผมยังไม่ได้ทดลองใช้ในส่วนของตัวนี้ของเด็กนะครับ ว่ามันมีคุณภาพหรือว่าประสิทธิภาพดีแค่ไหน แต่ว่าที่ผมได้ ทดลองใช้ ไปบ้างแล้วนะครับ หลายวันก็คือตัวนี้ ของผู้ใหญ่นะครับ ตัว Sensitive ตัวนี้มันค่อนข้างที่จะ ละเอียดแล้วก็รับเสียงได้ดีมากๆเลยนะฮะตั้งแต่ที่ผมใช้ตัว stethoscope มาหลายตัว นะครับ ตั้งแต่เปิดคลินิกมาก็ใช้ 3M ก็เคยใช้ยี่ห้อที่เราใช้กันในโรงพยาบาลในรพสตนะฮะผมก็ใช้มาหลายตัว แต่รู้สึกว่าตัวนี้มันรับ คลื่นเสียงหรือว่าความถี่เสียงละเอียดค่อนข้างละเอียดมากๆนะฮะฟังนิดเดียวก็ได้ยินชัดเจนนะครับ มาดูรายละเอียดนะครับว่า ตัวนี้มันมีขนาดยังไงไซส์ยังไงแล้วก็มีน้ำหนักแค่ไหนนะครับ ตัวหูฟังทั้ง2รุ่นนะครับ มันเป็น นอกจากบริษัทที่ผลิตคือบริษัท เลสเตอร์นะครับ ยี่ห้อหรือว่ารุ่นของมันก็ยังมีชื่อรุ่นด้วยนะครับ ตัวนี้ นะครับ อาจจะเห็นไม่ชัดเดี๋ยวผมอ่านให้ฟังนะครับ มันชื่อว่า Duplex 2.0 นะครับ ทั้งของเด็กทั้งของผู้ใหญ่จะชื่อจะซีรีส์เดียวกันนะครับ น้ำหนักของตัวนี้จะหนักอยู่ที่ 204 กรัมนะครับ ไม่หนักมาก รู้สึกว่าเบามือเวลาถือนะครับ มีความยาวของ สายนะครับ ทั้ง2ตัวเลย ตัวนี้นะครับความยาวจะมีขนาดเท่ากันก็คือยาวประมาณสัก74 เซนติเมตรนะครับแต่ตัวของเด็กจะสั้นกว่า น่าจะสัก60กว่านะครับ จะให้ดูขนาดของไดแฟมนะครับฝั่งทั้งของเด็กตัวนี้แล้วก็ของผู้ใหญ่นะครับขนาดค่อนข้างต่างกัน ส่วนทางด้าน bell ตัวนี้นะครับของผู้ใหญ่มีขนาดอยู่ที่32มิลลิเมตรนะครับมีขนาดค่อนข้างใหญ่เหมือนกัน นะครับ ข้อดีนะครับที่ผมใช้มาจะขอพูดเฉพาะในส่วนของผู้ใหญ่นะครับเพราะว่าของเด็กผมเพิ่งได้ของวันนี้แต่ว่ารีบรีวิวให้เพื่อนก่อน นะครับของผู้ใหญ่นะครับมีข้อดีก็คือไอ้ตัวเนี้ย มันรับเสียงได้ดีมากนะครับแต่ว่ามีข้อเสียอยู่อย่างหนึ่งเพื่อนๆจะเห็นก็จะเห็นตรงขอบ ของมันนะครับมันมีขนาดที่ค่อนข้างที่จะนูนขึ้นมา จากตัวไดอะแฟรมทำให้เวลาเราฟัง เข้าไปตรงหัวใจหรือว่าตรงตำแหน่งของปอดนะครับมันจะไม่ได้แนบสนิทกับตัวร่างกายของคนที่เราฟังนะครับแต่ว่าจริงๆมันก็ไม่ได้ยกสูงเท่าไหร่ถ้าเปรียบเทียบกับของเดิมนะครับ ผมมีของเดิมที่ผมใช้อยู่ ตัวนี้ นะครับ ของ ABN นะครับสังเกตว่าขนาด ของ diaphragm ของตัว Lester มีขนาดใหญ่ กว่าของตัว ABN Classic ตัวนี้นะครับมีขนาดใหญ่กว่ากันค่อนข้างเยอะ แล้วก็ตัวขอบ ถ้าเป็นตัวของ ABN Classic ที่ผมใช้ตัวนี้นะครับมันมี ขอบยางที่ค่อนข้างที่จะเล็กกว่าไอ้ตัวนี้นะครับจะเห็นได้ว่ามีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันนะครับ ส่วนทางด้าน bell ของ ABN ตัวนี้มีขอบค่อนข้างสูงตัวนี้ก็มีขอบนะครับแต่ไม่สูงมาก ถ้าจะเอาไปใช้ทางด้าน bell นะครับอย่างเราฟังเสียงของเด็กนะครับเด็กทารกในครรภ์ตรงนี้เราจะฟังกันด้าน bell ใช่ไหมครับไอตัวรุ่น ABN Classic ตัวนี้จะทำได้ ไม่ดีเท่ากับตัวนี้นะครับถ้าให้ดูจากสังเกตจากกรอบยางของมันนะครับ ในส่วน ของ อย่างอื่นนะครับ ที่ผมเคยใช้มานะครับของ UL ของ Listman นะครับ MDF พวกนี้ผมเคยใช้เคยสัมผัสมาหลายตัวนะฮะ รู้สึกว่าในช่วงแรกๆมันค่อนข้างที่จะได้ยินเสียงชัดเจนดีแต่พอเราใช้ไปนานๆถ้าเพื่อนๆสังเกตนะครับว่ามัน ทำไมคุณภาพของเสียงมันลดลงการได้ยิน มันจะค่อนข้างที่จะไม่ดีเท่าตอนที่เราซื้อมาใหม่ๆนะครับตอนนี้ระยะยาวก็คงต้องดูกันต่อไปนะครับว่ามันจะเป็นแบบนั้นหรือเปล่าสำหรับยี่ห้อนี้นะครับ ส่วน ที่ผมชอบอีกอย่างหนึ่งแล้วก็ชอบมากนะครับของยี่ห้อนี้ก็คือผิวสัมผัสของตัวสายยาง ตัวนี้นะครับมันค่อนข้างที่จะลื่นนะครับไม่รู้สึกหนาสากนะครับรู้สึกว่ามัน ให้ความสัมผัสที่แบบนุ่มแล้วก็ลื่นมากนะฮะโดยเฉพาะเรื่องสีนี่ ถ้าคนที่ชอบสีขาวๆนะครับจริงๆเราเห็น stethoscope หลายยี่ห้อแต่ส่วนใหญ่เขาไม่ค่อยทำสีขาวใช่ไหมครับส่วนใหญ่เขาจะทำเป็น สีแดงบ้างสีดำบ้างสีน้ำตาลนะฮะส่วนใหญ่จะเป็นสีพวกนี้หรือไม่ก็จะเป็นสีเขียว สีส้มสีอย่างอื่นไปเลยนะครับแต่ว่าสีขาวเนี่ยแทบจะ ยังไม่ค่อยเห็นยี่ห้อไหนเขาทำออกมานะครับ โอเคครับสำหรับ เรื่องของ การรับประกันนะครับก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่ผม ตัดสินใจง่ายในการซื้อเจ้าตัวนี้นะครับเพราะว่าเขามี บริษัทนำเข้าที่ชัดเจนเวลาเราซื้อแล้วเขาก็ออกใบรับประกันให้นะครับถ้ามีปัญหามาเราก็ส่งเคลมเขาไม่ต้องส่งซ่อมที่ไหนอย่างอื่นนะครับ สำหรับราคานะครับเจ้า2ตัวนี้ราคาจะไม่เหมือนกันตัวของเด็กจะอยู่ที่ 2,300 ส่วนของผู้ใหญ่ที่ผมสั่งมาก่อนตัวนี้จะราคาถูกกว่านะครับอยู่ที่ 2,100 บาทซึ่งผมก็ไม่แน่ใจว่าทำไมมันของเด็กมันแพงกว่าของผู้ใหญ่นะฮะ ส่วนเพื่อนๆสนใจนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ก็ลองซื้อแล้วก็สั่งมาใช้ดูนะครับสำหรับตัวผมหลังจากที่ได้ทดลองเจ้าตัวของผู้ใหญ่ตัวนี้นะครับรู้สึกพอใจ แล้วก็รู้สึกว่ามันดีกว่าหูฟังที่เคยใช้มา หูฟังตัวนี้อาจจะไม่ได้ราคาสูงไม่ได้ราคาแพงมากนะครับแต่ว่า มันก็มีคุณภาพกว่าหูฟังราคา 200-300 นะครับที่เป็นของจีนอย่างของ Uwell เนี่ยผมเคยใช้อยู่แป๊บเดียวนะครับมันก็พังนะฮะ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขออนุญาตจบการรีวิวแบบ ลวกๆไปเร็วมาเร็วไว้ แต่เพียงเท่านี้นะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับคนที่กำลังตัดสินใจนะครับแต่ว่ามีอยู่อย่างหนึ่งนะครับที่ผมจะเล่าว่า เหตุจริงๆอะที่ผมอยากซื้อยี่ห้อนี้มาทดลองนะครับไม่ใช่อยู่ที่ คุณภาพไม่ใช่อยู่ที่ว่ามันนำเข้าจากเยอรมันนะครับแต่ว่า มันมีสีขาวนะครับแล้วก็ ไดแฟมส่วนนี้มันจะมีสีดำซึ่งมันให้อารมณ์แบบ มันดูสะอาดดูมินิมอลดูวินเทจนะครับยังไงก็ถ้าชอบแบบนี้ก็ลองซื้อมาใช้กันดูนะครับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมส่วนคลิปหน้ามีอะไรเดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังอีกทีนะครับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับ